สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีวัน ที่สองนะครับวันที่สองเอ่อกรกฎาคมวันที่สองของเดือนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจริงๆถ้าเป็นในชั้นเรียนเนี่ยครูจะอัดคลิปครูจะอัดคลิปวันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งเป็นวันสถาปนาลูกเสือนะ ปกติจะใส่วันพุธอันนี้วันจันทร์ก็ใส่เพราะว่ามีกิจกรรมนะครับกิจกรรมวันลูกเสือแห่งชาตินะก็เลยเป็นชุดลูกเสือ <laughs> นะครับผมวันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจที่ขอมาทางช่อง YouTube นะครับทางช่อง YouTube ก็คือห้าหนึ่งเก้าสี่นะครับห้าหนึ่งเก้าสี่ครูเอกตั้งชื่อว่าคิดเป็นระบบอ่าคิดเป็นระบบจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับฟังรีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นเราก็พูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะครับที่ไม่ซ้ำกันเลยก็มีหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็สี่เก้าเก้าสี่นะครับผมส่วนถ้าใครอยากจะย้อนกลับไปดูเลขสามตัวนะครับก็จะมีกลุ่ม ห้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งเก้าสี่ สี่เก้าหนึ่ง นะครับผมทั้งเลขคู่และเลขสามตัวครูทำรีวิวเรียบร้อยแล้วสามารถกลับไปดูย้อนหลังเพื่อประกอบ เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับเลขกลุ่มห้าหนึ่งเก้าสี่นะครับผมใครที่เพิ่งติดตามครูเอกนะครับครูเอกจะแบ่งการรีวิวไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นเลขคู่กับเลขสามตัวเนี่ยครูเอกจะสามารถให้มันสลับกันได้เพราะว่ามองภาพรวมมีความคล้ายคลึงกัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเลขสี่ตัวเนี่ยครูเอกจะอ่านตามตำแหน่งนะครับห้าหนึ่งเก้าสี่เนี่ย ก็จะไม่ถ้าเป็นห้าหนึ่งเก้าสี่ก็คือห้าหนึ่งเก้าสี่กลุ่มเดียวจะไม่เป็น สี่เก้าหนึ่งห้าอะไรไม่มีไม่มีสลับกันจะอ่านตามตำแหน่งเพราะฉะนั้น ใครที่ขอมาสลับตำแหน่งนิดเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหม่ก็จะรีวิวให้ใหม่ลำดับมันก็เลยจะอาจจะรอนานนิดนึงนะครับเพราะไม่ได้รวบกันนะเพราะว่าอ่านตามตำแหน่งก็จะอ่านแบบนั้นไปเลย นะถ้าใครอยากจะดูแบบภาพรวมก็ไปดูเลขสองตัวสามตัวได้อันนี้ แจ้งให้ทราบนะครับผมอ่ะห้าหนึ่งเก้าสี่คิดเป็นระบบ คิดไม่ใช่คิดเป็นระบบดิ คิดเพื่อระบบอ่าเป็นมุมมองยังไงเดี๋ยวมาดูกันคำว่าคิดเพื่อระบบเนี่ยแน่นอนว่าเป็นแนวคิดเนาะพอเป็นแนวคิดเนี่ยขอพูดถึงสี่ตัวหลังก่อนแนวคิดการตัดสินใจเนี่ยจะอยู่สี่ตัวท้ายนะครับผมคนลงท้ายเลขสี่ครับคนลงท้ายเลขสี่จุดเด่นนะจุดเด่นเขาเป็นคนที่ นะครับเป็นคนปัญญาไวไหวพริบดีนะครับช่างสงสัยเป็นคนที่ ไม่ค่อยเวลาเจออะไรแล้วไม่คือถ้าถ้ายังไม่รู้คำตอบเขาจะพยายามแบบหาคำตอบให้ได้เป็นคนที่สาะแสวงหาต้องการความเรียนรู้หรือต้องการคำตอบที่เก่งมากนะครับนี่คือจุดเด่นของเขาเลยคือถ้ามีอะไรแบบแก้ไม่ได้เขาจะแบบเอ้ย จะทำยังไงดีนะก็ไปหาคำตอบมาให้ได้เป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้อยู่พอสมควรแต่ข้อด้อยคือ เมื่อไหร่ที่รู้แล้วหรืออะไรที่แบบทำนานๆเกินไปอ่ะ เขาจะใจจดใจจ่อไม่ค่อยเป็น เขาจะแบบว่าหาเรื่องมันน่าเบื่ออยากเปลี่ยนแปลงอยากมีอะไรใหม่ๆ ชอบแบบ ไปเรื่อยๆอ่ะนะครับแต่ไม่ได้แบบไปเร็วๆนะไปแบบ เรื่อยๆอ่ะไม่ช้าไม่เร็วความเร็วได้เต็มสิบผมให้สักเจ็ด ไม่ได้เร็วมากแต่ก็เรื่อยๆแต่ก็หยุดยากนึกออกใช่ไหมก็คือเขาก็ไปเรื่อย <laughs> นะครับเพราะนั้นข้อด้อยเนี่ยก็ให้ระวังนิดหนึ่งเรื่องของอาจจะทำอะไรนานๆไม่ได้แต่ถ้าเป็นอะไรที่แบบ ต้องทำใหม่ๆสไตล์ใหม่ๆหรือมันไม่มีคำตอบอะไรพวกเนี้ยเขาหาได้เก่งนะครับแล้วยิ่งชัดเจนเข้าไปอีกว่าคนเนี้ยมันจะเพิ่มความไวที่แบบเมื่อกี้ผมเป็นเจ็ดแต่เพิ่มความไวหรือว่ามีความที่ความคิดที่มันแตกยอดได้เก่งก็คือตำแหน่งต่อมาแนวคิดเป็นเลขเก้านะครับคนที่มีตำแหน่ง แนวคิดเป็นเลขเก้าเนี่ยครับส่วนใหญ่นะครับถ้ามีแนวคิดที่ เรียกว่ากว้างไกลจินตนาการเยี่ยมนะครับมีความคิดที่มันดูนอกกรอบนะครับ อ่าบางคนอาจจะมองว่าไม่มีแบบแผนแต่จริงๆเขาเป็นแบบแผนที่สมมุติว่าเราสมมติเป็นท้ายเลขสี่เราอยากจะแบบหาคำตอบแบบเชื่อมโยงกับเลขเก้านี่คือเมื่อไหร่หาไม่ได้ อะไรที่มันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้จะไปเรียนรู้ตรงนั้น อ่าสมมติเป็นโจทย์คณิตศาสตร์เงี้ยถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็ไปเรียนกับคุณครูที่เขาแบบเอออธิบายให้เข้าใจหรือไปเจอหนังสือไปหาอ่านหนังสือที่แบบว่าเออจะเป็นคำตอบให้เราได้นะไม่ใช่แบบทดลองจนแบบมั่วไปหมดไม่ใช่นะครับเก้าสี่นี่คือไปหาคำตอบให้เกิด ด้วยวิธีการที่อย่างหลากหลายแล้วก็เป็นแบบ เอ๊ะวิธีไหนดีนะอะไรเขาจะเป็นคนที่ มักจะเวลาฉุกคิดอะไรขึ้นมาแล้วมักจะได้แล้วมักจะหาคำตอบมีช่องทางในการหาคำตอบได้ดีแนวคิดก็จะเป็นแบบนั้นแต่จุดด้อยของเก้าสี่นะครับเอาจริงๆก็คือเขาเป็นคนที่อย่างที่ผมบอกเวลาแบบ เจออะไรที่มันรีบๆเร่งๆหรือแบบใช้อะไรที่มันหนักนานเร็วเกินแบบไม่ใช่เร็วดิหนักนานช้า หรือว่ามันต้องอาศัยความอดทนเนี่ยคนเก้าสี่ท้ายไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้ ชอบอะไรที่มันดูเฟรชๆใหม่ๆเร็วๆคล่องๆประมาณนั้นนะคนเก้าสี่หัวคิดนะเป็นคนประมาณนี้ alert alert นิดๆนะครับในหัวเขา แล้วที่ทำให้ความ alert ของเขา ดูชัดเจนขึ้นมาอีกก็คือตำแหน่งถ่ายทอดเขาเป็นเลขหนึ่ง คนเนี้ยโฟกัสเมื่อไหร่ที่แบบอยากจะรู้อะไรเขาจะโฟกัสแล้วก็ไปหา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 แล้วก็ทำเลย คิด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 ไอ้ แบบสมมติเราโยนงานให้เขาเนี่ยอ้าวคุณไปคิดเรื่องนี้มาหน่อยสิเขาก็จะแบบคิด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 เอางี้ดีวิธีการแล้วพอเขาจะรีบไปทำให้มันสำเร็จ คิดให้ออกโดยเร็วหาวิธีอะไรก็ได้ให้มันโดยเร็วแต่ก็ไม่ได้ถึงกับรีบมากเพราะถ่ายก็เป็นสี่นะไม่ได้แบบ เป็นเก้าหรือเป็นอะไรที่แบบต้องได้ต้องได้ขนาดนั้นอ่ะเป็นแบบ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดูพอดูพอดีสำหรับความเร็ว เหมือน ถ้าใครเคยศึกษาเรื่องรถยนต์อ่ะรถยนต์อ่ะจะมีเขาจะมีความเร็วสูงสุดของเขาแต่ว่ารถยนต์ที่ดูตามท้องตลาดมันจะมีการ ใส่คอมพิวเตอร์ฝังไว้ณปัจจุบันนะฝังไว้ว่า ควรจะเร็วที่สุดได้เท่าไหร่ คือเหมือนจะโดนบล็อกไว้อะ ไม่ให้มันได้พุ่งทะยานนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้เรื่องนี้ก็จะแบบไปไปปรับให้แบบว่ารถสามารถวิ่งได้เร็วคือถ้ามันเร็วเกินไปมันก็ control ไม่ได้ใช่ไหมแต่ผมมองว่า ไอ้หนึ่งเก้าสี่เนี่ยยังมีความเร็วที่สามารถ control ได้พอจับทางได้ แต่อย่างที่บอก คนพวกนี้เวลาทำอะไรแป๊บเดียวต้องทำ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 ให้มันเสร็จเสร็จเร็วๆอ่ะจะไม่ได้แบบว่าทำอะไรต้องซ้ำไปซ้ำมานานๆเขาจะไม่ค่อยชอบนะเขาจะเป็นคนขี้เบื่อง่ายแล้วก็ต้องแบบจะเอาอย่างนี้อยู่บ้างอยู่พอสมควรนะครับก็แบบว่าทำเสร็จแล้วก็ไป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 อะไรเงี้ย เออคนถ้าไปมองในมุมดีก็เป็นคนแบบ active นะแบบพยายามคิดให้มัน อย่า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 ช้าเราต้องค่อยๆทำแล้วทำไปเลยทำไปเลยอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยคือเอาง่ายๆเขาเป็นคนไม่ค่อยรอโอกาสเขาจะวิ่งไปหาโอกาสก่อนประมาณนั้นนะครับแต่ข้อดีของกลุ่มนี้ที่ผมว่าคิดเพื่อระบบเพราะอะไรเพราะอะไรต้องตามที่ สมมุตินะสมมุติว่าเราแต่เขาเป็นคนที่พื้นฐานในการทำงานคือเป็นเลขห้าตำแหน่งเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของทำอะไรเป็นรูปแบบเป็นกฎเป็นเกณฑ์เป็นระเบียบ ถ้าอะไรที่มันติดขัดคนนี้สามารถแก้ไขได้เลย ข้อดีของเขานะเพราะว่าเขาทำอะไรอ่ะเป็นระบบอยู่แล้วไงถ้าเกิดว่าเขาตรงไหนที่มันแบบ ไม่ไปเป็นไปตามระบบเขาจะพยายามแก้ไขมันหรือว่าไปหาข้อมูลมาเพื่อให้วิธีวิธีการทำงานมัน ลงตัวที่สุดเท่าที่จะทำได้ อะไรก็ตามที่มันขาดเขาจะเติมอะไรก็ตามที่มันเกินเขาจะตัดออก เขาจะเป็นคนประมาณนี้ ตัดได้ทันทีแล้วก็เติมได้ทันที อ่าขาดก็เติมอ่า เกินก็ตัดออกขาดก็เติมเกินก็ตัดออกเขาเป็นคนชอบทำอะไรให้มันลงตัว ลงตัวคือลงตัวแล้วเสร็จนะ จะไม่คือเขาจะไม่เสียเวลาเห็นคนบอกว่ามีเลขห้ามันต้องเป็นคนทำช้าย้ำคิดย้ำแต่อย่าลืมว่าอันนี้หนึ่งเก้าสี่อยู่ข้างหลังเขานะแนวคิดก็จะแบบว่าอะไรที่มันไม่ลงตัวพยายามทำให้มันลงตัวเร็วที่สุดแล้วก็ไปต่อไปต่อ เพราะฉะนั้นคนเรื่องนี้จึงหาทางออกให้ชีวิตได้ค่อนข้างง่าย แป๊บเดียวทำได้ละแป๊บเดียวทำได้ละ นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่คนชอบกล่าวกันว่าเอ้ยกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยถ้าพูดไปถึงเรื่องของไอ้ศาสนาปรัชญาศาสนาแล้วส่วนใหญ่เราก็จะมองเรื่องของการสวดมนต์การอะไรไว้ โอ้โหหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเก้าสี่นี่เลขสวดมนต์นี่มันเลขพระเลยนะ แนวคิดแบบพระเลยจริงๆจะให้มองแบบนั้นก็ได้นะเพราะผมก็มองว่าไอ้วิธีคิดแบบนั้นเป็นวิธีคิดเพื่อแก้ปัญหา เพื่อหาทางออก เราก็ไปใส่ในเรื่องของพุทธศาสนาได้เพราะเป็นศาสนาที่แสวงหาคำตอบเลขนี้ก็ได้แต่ผมจะไม่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นเลขนี้แล้วทุกคนจะต้องเป็นคนนับถือศาสนาพุทธไงมันไม่เกี่ยวอาจจะมีแนวคิดประมาณนี้ซึ่งเป็นศาสนาไหนก็ได้ ไม่ต้องไปฟิกว่าเอ้ยคนนี้ต้องเข้าวัดเข้าวาแน่ไม่เกี่ยวครับเลขมันบอกแค่ทางว่าวิธีการประมาณเนี้ยที่ผมบอกไป อ่ะแล้วทีนี้ไอ้ท้ายแบบเนี้ยเหมาะกับใครเหมาะกับคนไม่ชอบความจำเจเหมาะกับคนที่ต้องเจอปัญหาเฉพาะหน้า อยู่บ่อยๆหรือชอบแก้ไขปัญหาใหม่ๆ หรือชอบแสวงหาแนวทางใหม่ๆอยู่เสมอแต่ว่าทำ ทำอะไรก็ได้ให้มันตอบโจทย์ตัวเองให้มันเข้ารูปเข้ารอยได้เก่ง คิดเพื่อทำให้มันเกิดเป็นระบบระเบียบ ได้เก่ง กลุ่มเนี้ยแล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบนะครับอ่ะโอเคนี่คือส่วนท้ายนะครับส่วนหน้าเนี่ย แม้จะบุคลิกภายนอกอาจจะดูไม่ดึงดูดเท่าไหร่เห็นปุ๊บจะเป็นคนหน้าตึงๆเงียบๆเรียบๆนะครับมีความมั่นใจ ในตัวเองระดับหนึ่งแต่ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าแต่งตรงแต่งตัวเนี่ยก็ถูกกาลเทศะดีนะ เขาไม่ได้เป็นคนแบบ แต่งอะไรก็ได้หยิบอะไรมาใส่แต่เขาจะเป็นคนแต่งตัวให้ให้อยู่ในหลักในเกณฑ์ ในมาตรฐานอยู่เสมอก็คือแต่งธรรมดาครับไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไร ก็ดูดีแต่ติดนิดนึงเขาพูดไว ปากเขาไวไปนิดนึง เวลาถ้าถ้าไม่รู้จักกันเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ คือเห็นข้างนอกอาจจะแบบเฮ้ยนี่ท่าทางจะเงียบๆนิ่งๆนะแต่พอได้คุยกันจริงพูดเร็ว พูดไปเรื่อยอะ <laughs> นะครับถ้าปรับความเร็วในการพูดได้นะบุคลิกจะดีขึ้นมากเลยสำหรับเลขกลุ่มนี้ นะครับผมก็นี่คือด้านหน้านะครับกับด้านหลังเรื่องต่อไปเรื่องเสริมขอเรื่องความรักก่อนแล้วกันนะครับความรักเขาจะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อไม่ฝังใจจนเกินไปแล้วก็ไม่ไม่ได้ว่าจะรีบจนเกินไปคือสมมุติว่าเขาจะจีบใครเนี่ยเขาก็เหมือนแบบหว่านพืชหวังผลน่ะก็จีบไปเรื่อย ถ้าคนไหนใช่ก็ชอบถ้าคนไหนไม่ ถึงไม่ตอบสนองก็ก็ไม่ได้ตามอะไรพวกเนี้ยคือเขาหาความลงตัวเพื่อตัวเอง คือเวลาเขาจีบใครก็จะจีบไปเรื่อย เออจีบไปถ้าเออคนไหนชอบก็เอาโอเคถ้าถ้าเขาเห็นด้วยก็สานต่อถ้าเขาไม่เห็นด้วยก็จบไปนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยแบบซีเรียสในเรื่องของความรักจนเกินไป นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาโฟเริ่มเริ่มมาคุยต่อหลังจากที่แบบเออมันคบกันได้แล้วเนี่ย เขาก็จะเดิน ตามเส้นทางได้ดีนะแบบว่าเอ้ยเห็น เราไปจีบคนนั้นแล้วคนนั้นก็มีใจให้กลับคืนมาเขาก็สานต่อได้เก่งแต่ถ้าเกิดว่าไปจีบแล้วไม่ติดอ่ะเขาก็ไม่ได้ใส่ใจว่าจะต้องตามไปตาม เที่ยวไลท์เที่ยวคือนะก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าใครคิดว่าจะจีบคนเรื่องนี้แล้วแบบ เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ชอบเราอ่ะอืม ก็ไม่ต้องเป็นนะครับเพราะเขาไม่ได้ใส่ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว <laughs> คือเลขอะไม่ค่อยตามคนส่วนใหญ่เลขจะแบบฝ่ายเลือกมากกว่านะครับผมก็เลยมองว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่น เหมือนถึงว่าดึงดูดคือบุคลิกเขาไม่ดึงดูดอยู่แล้วแต่แต่วิธีการตัดสินใจของเขาก็จะประมาณนี้นะครับใช้เหตุใช้เหตุของตัวเองเหตุผลของตัวเองในการคบหากับผู้อื่นซึ่ง ถ้าเป็นเรื่องบุคลิกอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าเป็นเรื่องของลองคิดว่าเอ้ยใครก็ได้หน้าตาไงก็ได้มาคบกันผมว่าก็โอเคนะว่าเขาเป็นคนที่แบบก็เปิดโอกาสตัวเองอยู่ตลอดไม่ปิดกั้นไม่บางคนเห็นห้าหนึ่งเก้านี่โอ้โหนี่เลขพระเลยพระต้องไม่คบใครไม่เกี่ยวครับมันไม่ใช่พระ ห้าหนึ่งเก้าแค่เป็นคนพิจารณาตามแนวทางของตัวเองว่าเออจะต้องแบบนี้นี้ แค่นั้นเองถ้าชอบก็ใช่ถ้าไม่ชอบก็โอเคก็ผ่านไปผมว่าดีออกนะไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้ <laughs> นะครับแต่ถ้าใครแบบมองว่ากลุ่มเนี้ยต้องเป็นจุดเด่นเรื่องความรักแน่ๆอันนี้อันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เนาะอ่านี่เรื่องความรักสุดท้ายครับเรื่องการเงิน หาเงินในระบบดี คืออะไรที่มันได้มาโดยสุจริตหรือว่าโดยแนวทางชัดเจนอ่ะเก่ง นะครับถ้าเป็นแบบภาพรวมทั้งหมดเอาวิธีการหาเงินผมเต็มสิบผมให้เจ็ด ประมาณนี้เออก็หาเงินตามทางอ่ะ ส่วนการบริหารจัดการ ก็ระดับหนึ่งอาจจะไม่เด่นมากแต่ก็ถือว่า จะใช้จ่ายอะไรเขาจะใช้จ่ายประมาณแบบเรื่องที่มันจำเป็น อันไหนใช้ก็ใช้อันไหนไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร นะครับก็เต็มสิบให้สักแปดภาพรวมให้สัก เจ็ดจุดห้า แล้วกัน เจ็ดจุดห้า ก็ถือว่าไม่ได้ด้อยแต่ก็ไม่ได้เด่นนะก็ไม่ได้หาเงินเก่งอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับถือว่ากลางๆก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนที่ต้องการหาเงินเยอะๆหรืออะไรคนที่ต้องการแบบบริหารจัดการเก่งๆคือแบบเลขกลางมากๆอ่ะประมาณ เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า นะครับก็อาจจะไม่ไม่ได้ตอบโจทย์นี้แต่เรื่องงานอ่ะอย่างที่ผมบอกไปเขาทำอะไรให้มันลงล็อกลงตัวเป็นระบบอ่ะเก่งมาก แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรที่มันจำเจหรืองานที่มันหนักจนเกินไปคืออะไรที่มันเกินตัวตัดออกอะไรที่มันขาดเติมให้เต็มเป็นคนประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรคนที่ขอมานะครับจะตอบโจทย์ท่านมากน้อยแค่ไหนก็ ถ้าเกิดมีอะไรที่น่าสงสัยก็สอบถามขึ้นมาเติมได้นะครับผมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ ขอให้ท่านโชคดีนะครับอ้อลืมบอกไปนะครับตอนนี้ครูเอกนะครับทำหนังสือ ทำนายชีวิตด้วยเบอร์มือถือ พิมพ์ครั้งที่สองแล้วนะครับพิมพ์ครั้งที่สองคือตอนล็อตแรกมันหมดไปแล้ว ล็อตที่สองมาแล้วอันนี้คือสั่งพิมพ์ที่ลงพิมพ์มันแล้วรอบที่สองมีห้าสิบเล่มนะครับตอนนี้ยังอยู่ห้าสิบเล่มครบนะณวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะยังไม่มีใครสั่งเพิ่มเข้ามานะครับถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ครับราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรวมส่งแล้วก็มีไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ด้วยนะครับก็ทุกแง่ทุกมุมเกี่ยวกับการมองตัวเลขนะครับมีให้ทั้งหมดในนี้แล้วก็สามารถเอามาประกอบในการชมรีวิวของครูเอกได้ก็จะมีเรื่องของตำแหน่งให้ด้วยนะครับก็อยู่ในหนังสือนั่นแหละนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านแล้วเจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ